สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาเจอกันแต่ละวันเนี่ยแม่มันก็ไม่มีอะไรนะเอาแต่เรื่องตัวเลขนี่เรามาคุยกันนะ เดี๋ยวสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั้น ทำไมมันหลายสูตรมันเป็นมายานะผมจะบอกให้มันเป็นมายา คือมันแสดงท่าทางของมันไปอย่างนั้นเองอะที่จริงไม่มีอะไร นะครับ เป็นมายาของตัวเลข แล้วคำนวณมันถูกไหมมันมีถูกมีผิดนะครับผมมันจะออกตัวไหนก็ได้ อ่าแต่ว่าการคำนวณก็เขาก็อาศัยมายาของตัวเลขนั่นแหละ สูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั้นมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะ แต่ว่าถ้า คนที่ไม่มีความรู้เรื่องตัวเลขก็ทึ่ง อัศจรรย์สักหน่อยนะ แต่ถ้าคนมีตัวความรู้เรื่องตัวเลข ในการทำตัวเลขเนี่ยก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะไม่ไม่ได้ไปดีใจกับมัน ไม่ได้ไปเสียใจกับมันนะ คือเรื่องรู้กับตัวเลขเนี่ย มันเป็นอาการเป็นมายาแค่นั้นเองนะอ้าวตามชมเลขนับนิ้วมือนะ นับไปสี่นิ้วนับไปสี่นิ้วนะหนึ่งสองสามสี่แล้วก็นับกลับอ่าหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดอ่านับอย่างนี้นะเอาหลักหน่วยนับอ้าว สมมติว่าออก ออกตัวไหนออกสี่หกอ้าว นับหกไปหกเจ็ดแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองไอ้เจ็ดหนึ่งตรงนี้นะจำไว้ อ่า หกเจ็ดแปดเก้าต่อไปศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามอ่าศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเห็นไหมหนึ่งกับห้าอยู่ด้วยกันนะอยู่แบบไหนชมในกระดาษดีกว่านะ นับอย่างนี้งงงงงงนะ ก็ได้ผู้เฒ่า พอพามนะท่านทำให้ดูนะ ท่านนับแล้วบอกเป็นตัวเลยไม่ต้องเขียนนะพ่อพราหมณ์คนนี้นะ อายุแปดสิบปีแล้วนะครับผม อ่ะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะที่ก่อนที่จะ ไปนับนิ้วมือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะหมากล้อมน้อยนะเอาแถวนี้นะ เอาสองแถวนี้ นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่ หนึ่งห้าเก้าเข้านะงวดงวดที่แล้วแสดงให้ดูนะ สองแถวนี้นะมีศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์แปดมันเลขดังนะมันก็มีนี่เห็นไหม เลขฝ่ายขี้ก็มีนี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งออกมาจากหนึ่งห้าเก้านี่แหละเข้าทั้งสามตัวนะ อ่าวันนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาสามตัวเอา สามห้าเก้านะกับ สี่ศูนย์หก นี่นี่นี่เอาตัวนี้เลยนะ งวดวันที่สิบหกนะฮะนี่สิบหกพยหกหกหมากล้อมน้อยนะฮะ เอาตรงนี้เลยนี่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 อ้าว อ่าเรามาตาม งวดต่อไปนะ จะทำให้ดูสักสามงวดนะครับผม เอางวดไหนบ้างล่ะ เอางวดเอางวดเอางวด เอางวดนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยทำให้ชม สี่เจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งหกสามอ่าเอางวดนี้ก่อนนะ งวดที่จะถึงนี่นะสิบหกพยหกหกนี่นะ เก้าห้าหนึ่งหกสามอ่าเลขวิ่งเรา เลขวิ่งเราตัวนี้นะ ใช้กันทั่วประเทศแล้ว หนึ่งสองสามนับไปเลยนี่นี่นี่หนึ่งสองสามนับไปวิ่ง สี่ห้าหก เซียนเล็กเซียนใหญ่แอดหลายหลายช่องใช้เหมือนกันหมดเลย สี่ห้าหกมาตัว อ่าเรามา นับแบบนับนิ้วมือนะนับยังไงนะ อ้าวเราเอาหลักหน่วยนี่มาทับมาทำนะอ้าวหนึ่ง สองสามสี่อ่า เรานับกลับมานะ ตรงนี้นับสี่เหมือนเดิมนะสี่ ห้า หกเจ็ด อ่าหนึ่งสองสามสี่ได้แล้วได้เข้าคู่กันแล้วนะนี่อ่าบรรทัดต่อมาหนึ่งสองสามสี่ต่อไปก็นับห้านะ ห้าหกเจ็ดแปด อ่าจับเข้าคู่กัน ตัวนี้ต้องนับซ้ำกันนะต้องมีเป่านะแปด เก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่าต่อไป สี่ห้าแปดแล้วนับเก้านะต่อไปนับเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า เราได้เลขออกมาแล้วนะ จะเอาตัวไหนนะฮะ เอาสี่ห้าหกนี่เป็นประธานนะไอ้ติดสี่ห้าหกเอาหมดเลยนะ เออสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหก ห้าสี่ห้าหกอ้าวผมวงกลมเลยนะสี่ห้าหก สี่ห้าหก มีตัวไหนบ้างครับผม สองหก สี่ห้าหกนะจับสี่ห้าหกมี สองหก สามห้าสี่สี่ ห้าหนึ่งหกศูนย์ เก้าห้าศูนย์สี่ เอาเลขทั้งหมดทั้งมวลนะอยู่ช่องนี้นะ เอาช่องนี้นะครับผม ทำมามาช่องนี้นะ หกศูนย์นะครับผม หกศูนย์สามตัวมีที่สองหกศูนย์แล้วก็ สี่หกศูนย์ แล้วก็ มีประมาณนี้กลับเองนะหกศูนย์ศูนย์หก น่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าเรามาทำงวดสี่หกลองดูจะออกห้าหนึ่งไหมนะ เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก กับเลขล่างสี่สี่นะฮะ ทำลองดูนะ แปดนาทีแล้ว นับนิ้วลองดูอ้าวนับหกนี่ตั้งหกนะฮะเอาหกนี่แหละมาตั้ง หก เจ็ดแปดเก้า อ่าเรานับเก้าอีกทีหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้าแล้วนะต่อไปหกเจ็ดแปดเก้าต่อไปตั้งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองสาม ต่อไป สามสี่ ห้าหก ศูนย์หนึ่งสองสามแล้วนะ ต่อไปนับสี่นะสี่ห้าหกเจ็ด นี่จดสามแล้วก็สี่นะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะเจ็ด เอาสีแดงนะ แปด เก้าสิบศูนย์ อ่าเลขวิ่งตัวไหน หกเจ็ดแปดวิ่ง งวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งนะ ดูสิว่าเอาเก้าศูนย์หนึ่งมาจับนะจับด้วยเก้าศูนย์หนึ่ง มันมีตัวไหนเก้าศูนย์หนึ่งนะมีเจ็ดหนึ่งนี่ เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกหนึ่งห้า สี่ศูนย์แล้วก็ห้าเก้าอ่ามีกี่ตัวครับผม มีกี่ตัวเขียนลงมาเลยนะ เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หก หนึ่งห้า สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าเก้าแหม เขียนตรงไหนเอาตรงนี้ดีกว่านะฮะ นี่นะนี่นะ อ่ามันเข้าตรงนี้นะถ้าเข้า เอามุมนี้เลยนะจับมัดคอกัน มัดมัดมัดนะนี่ ห้าหนึ่งนะ จับมัดได้ที่ เจ็ดห้าหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง นะครับผม เข้าที่เก้าห้าหนึ่งนะ ไอตัวนี้เหมือนกันนี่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 หกศูนย์ศูนย์หกนี่ ตรงนี้นะหกศูนย์ศูนย์หกกับสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หกศูนย์สี่ศูนย์หก สองหกศูนย์สองศูนย์หกอ้าว มัดคอกันนะได้สามตัว สี่หางนะ หกศูนย์เม็ดเดียวนะครับผมอ้าวงวดนี้งวดนี้งวดนี้ทวนให้งวดนี้ได้ไหม งวดที่ออกศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์สองอยู่ตรงไหนอ่ะ ศูนย์สองออกสี่หก เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก อ่าทำดูนะ สอง สามสี่ห้า อ่าดูที่ว่ามันจะออกสี่หกไหมห้าแล้วก็ สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดอ่า ห้าแล้วก็หกนะหกเจ็ดแปดเก้าอ่า เก้าศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้า ต่อไปก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ต่อไปก็สามสี่ห้าหก ออกช่องไหนออกช่องไหน อ่าจับเลขวิ่งได้ตัวไหนสอง สามสี่เอาวิ่งที่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะจับมาหมดเลยห้าหกเจ็ดนะ เจ็ด หกห้าเอาอ่า จับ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  ห้าหกเจ็ดจับมาหมดเลยห้าหกเจ็ดนี่ห้าหกเจ็ดอยู่ตรงไหนจับมาหมดเลย เอ๊ะมันก็ได้เท่าเดิมนะเอามันออกอยู่นะนี่เห็นไหมสี่หกนี่ออกตรงนี้ สี่สี่หกนะสองสี่เนี่ยออกอยู่ช่องนี้นะผมจะจับสามตัวลองดูนะ จับได้สามเจ็ด สามเจ็ดสี่หกห้าห้า หกสองเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งห้านะฮะ สามตัวสี่หกอ่า สามตัวมา ชนตรงนี้นะสี่หกอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สี่หกถ้าสามตัวเราก็ ประมาณที่ สองสี่หกกับสี่สี่หก เอาตรงนี้นะหลักร้อย อีกตัวก็แปดสี่หกนะถือว่าเข้านะทำให้ชมไม่เฉยนะครับผมย้อนหลัง เข้านะอ่านี่ก็เข้าอ่าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ถ้าไม่หกศูนย์ก็สามห้านี่เอาตรงนี้นะไม่หกศูนย์ก็สามห้า นะฮะ สามสามห้า อ่าคงจะประมาณนี้นะ สามสามห้าแล้วก็สี่หกศูนย์ สามสามห้า เจ็ดสามห้าเก้าสามห้า อ่ะประมาณนี้นะ สามตัวนะครับผม หมดเวลาครับผมกับเลขนับนิ้วมือนะ ตามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะ เพิ่มเติมคลิป